ถ้าใครได้รับเออหนึ่งนาที
อืม
วิ่งได้ระยะมากที่สุดก็จะได้รางวัลที่หนึ่งเป็นรองเท้า
ครับ อ๋อ
รุ่นนี้เลย
โอเค แล้วแล้วตอนนี้มีใครทำมีสถิติไกลถึงขนาดไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้มีแค่สองร้อยเก้าสิบเมตรเองครับ
สองร้อยเก้าสิบเมตร
ยังไม่ถึงกิโลเลย
เหรอ
น้องเมื่อกี้เมื่อกี้เราเพิ่งลอง test ดู
ขนาดน้องเมื่อกี้นี่ยังสองร้อย
ร้อยเก้าสิบเมตรนี่หมายถึงว่าหนึ่งโลอะ
สองร้อยเมตร แล้วอย่างพี่
สองร้อยเมตรครับ
ได้หนึ่งนะ
ก็คือหนึ่งนาทีอ่ะ
ในกี่นาทีในหนึ่งนาทีอ๋อ
หนึ่งนาทีอ่ะ วิ่งได้เท่าไหร่ก็คือสถิติตรงนั้น
อ๋อเอ๊ะ ลองทดสอบดูไหมว่าเราอาจจะได้สี่ร้อยเมตรหรือเปล่า
เฮ้ยลองไหมครับ ลองไหมลองลองไม่เสียหายคือยังไงก็ได้
นะ ไม่เสียหาย
อ่า
รางวัล
ใช่ไหม
คุณสมชายลองเนี่ย
ฮะเอ๊ะมือนวดขาแมนวดมือแมนวดโอ้โห
มันจะฝืดนิดนึงเหมือนเราเดินเลย
ตายแล้ว
ขึ้นเขานิดนึงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอทดสอบ
อ่าได้ได้ครับ
จริงๆพี่ไม่เคยออกวิ่งบนลู่นะ
อย่าแต่จับไว้หน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเร่ง speed อ่ะมันจะพุ่งไปด้านหลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าลูกค้าลองลองลองวิ่ง
ระวังถอยไปเป็นว่ายน้ำเลยนะ
ไม่ได้จับเวลา
โอ้โหมันลื่นเหมือนกันนะที่ที่ที่ว่ามันลื่นเหมือนกันนะ
แต่ยิ่งยิ่งเร่งลูกค้าลองเร่ง
เป็นไง
speed ดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไงถ้าเร่ง speed อะมันต้องมาบนรถอันนั้นมันจะเป็นโคลนเดิน
อืม
ใช่ด้านหลังมันเป็นโคลนเดิน
สงสัยพี่ถนัดมือ
เอ๊ะมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
เมื่อกี้น้องน้องน้องแค่ยี่สิบวินะผ่อนก๊อฟกันแล้ว
ฮะ เหรอ
มันเกี่ยวกับเอ่อ aging หรือเปล่า
ฮะ
เกี่ยวกับอายุด้วยเปล่า
เอาไป
อายุมากนี่ต้องวิ่งให้
อันนี้ผมปรับไว้อยู่ที่ อ่า คนอายุสามสิบ
เหรอ
สเปรย์ความหนึ่ง
หมอถูกแล้วพี่อายุสามสิบดีมาก
อ่าถ้าพร้อมมากดสตาร์ทได้เลยนะครับจะจะเริ่มจับเวลา
อ่ะเดี๋ยวลองกดสตาร์ทให้พี่ทีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอพอกดสตาร์ทขอบแล้วพี่
อ่า
ฮะเหรอ หอบแล้วเหรอ เฮ้ยถอดหน้ากากดิ
นะครับหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวหายใจไม่ทันนะ
โอเค ตอนนี้
กี่ร้อยเมตรแล้ว
สิบเมตรแล้วครับยังไม่ถึงร้อยเลย
สิบเมตรนะ ไม่ถึงร้อยจะรอดไหม
อ่ายี่สิบแล้วครับ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
สามสิบวิสุดท้ายครับเร่งหน่อย
ได้กี่โล
สามร้อยโล
ห้าสิบเมตรแล้วห้าสิบเมตรแล้วหกสิบสิบแล้วเจ็ดสิบเก้าสิบร้อยเมตรแล้วครับ
ยังหมดยังนะหมดยัง
ยังยังเหลือสี่นาที
รีบสี่นาทีสี่วิ
สี่วิ
ว้าวเย่
หมดยัง
เรียบร้อย
เท่าไหร่ครับ โอ้เดี๋ยว
เท่าไหร่นะ
ร้อยสิบเมตร
ร้อยสิบเมตร ไม่ถึงสองร้อยเหรอ
โอ้ เดี๋ยวขอ